สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกัน Naidok นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราจะพาทุกคนนะครับมารีวิวรถ
โปรดทราบขณะนี้ขบวนชานเมืองที่สามหนึ่งเจ็ดกรุงเทพปลายทางลพบุรี
นั่งปรับอากาศชั้นสามหรือรถชั้นสามติดแอร์นั่นเองชั้นสาม
เที่ยวกำหนดเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือติดแอร์คันหายาก rare item ของของรถไฟไทยเลยก็ว่าได้เพราะว่าทั้งประเทศมีอยู่สี่คันนั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราจะมารีวิวกันนะครับว่ารถไฟชั้น สาม ที่ว่าเนี่ยพ่วงในขบวนไหนซื้อตั๋วยังไงเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปชมรีวิวพร้อมกับ Naidok ได้เลยครับว่าจะมีรีวิวของรถไฟชั้น สาม ติดแอร์ที่ว่าเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างจากรถไฟชั้น สาม ปกติยังไงพร้อมทั้งรีวิวกลับบ้านไปด้วยเลยครับหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ ส่วนสำหรับวิธีการซื้อตั๋วรถแอร์ก็จะเหมือนกับรถไฟชั้น สาม ปกติทั่วไปทางเซาครับรถแอร์
ห้าโมงสี่สิบนะคะ
ครับผม ครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการซื้อตั๋วสำหรับตั๋วขบวนนี้ก็เป็นขบวนรถ สามเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพฉะเชิงเทราออก ห้าโมงสี่สิบ ถึงทุ่มยี่สิบนะครับเป็นชั้น สาม นั่งปรับอากาศ คันที่ เก้า สามสิบ ที่นั่งที่ สามสิบสอง ราคา สี่สิบ บาทเหมือนกับของขบวนเอ่อสามแปดเก้าเลยครับ ที่ออกประมาณเที่ยงสิบแต่นั้นเบาะจะสะดวกสบายกว่า ชั้น สาม หน่อยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าชั้น สาม ติดแอร์เป็นยังไงครับครับผมตอนนี้เราก็มายัง ชานชาลาของรถไฟที่หัวลำโพงแล้วนะครับสำหรับรถไฟขบวนนี้จะอยู่ที่ชานชาลาที่เก้านะครับ สำหรับรถไฟขบวนที่เราจะขึ้นจะอยู่ที่ชานเก้านะครับมุ่งหน้าสู่ปราจีนบุรีออก ห้าโมงสี่สิบ เป็นขบวน สามเจ็ดหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟลอ ลอยหึ่งดังลอยหึ่งหึ่งมาแต่ไกลเลยล่ะครับ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาประมาณสามนาทีจะรับรถชานเมืองที่สามห้าห้ากรุงเทพปลายทางชุมทางลพบุรี
แต่มันก็จะไม่เหมือนกับ รถไฟทางไกลนะครับที่รถแอร์มักจะพ่วงตอนท้ายๆ
เที่ยวกำหนดเวลาสิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
ในขณะที่
จอดที่ขบวนโดยสารเวลา
รถขบวนนี้
ยี่สิบนาฬิกา
ตู้แอร์ก็จะถัดจากตู้ชั้นสามตู้นี้นะครับซึ่งตู้ชั้นสามอันนี้ก็เป็นชั้นสามปกติไม่ติดแอร์นะครับผม นี่แหละครับชั้นสามติดแอร์ สำหรับภายนอกสีสันก็จะเหมือนกับชั้นสามปกติทุกประการเลยเป็นสีแดงคาดเหลือง ประมาณนี้นะครับ และเราก็จะได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟเพื่อที่จะขับเคลื่อนระบบปรับอากาศภายในขบวนรถนะครับผม
สถานีรับรถชานเมืองที่สามห้ากรุงเทพปลายทางชุมทาง
ส่วนคันที่เหลือ ก็จะเป็นเอ่อ
เที่ยวกำหนด
ตู้สีเขียวก็จะเป็นตู้ชั้นสามนี่แหละครับครับผมตอนนี้เราก็อยู่บริเวณทางขึ้นของตู้แอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกัน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในตู้แอร์นะครับ ก็จะเหมือนกับตู้ชั้นสามเลยแหละ ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะครับผม เดี๋ยวเราก็ก็ลองผลักประตูนี้เข้าไปนะครับ บริเวณก่อนถึงห้องโดยสารก็จะเป็น ห้องน้ำ สำหรับห้องน้ำก็จะมีอยู่สองห้องนะครับ ก็จะเหมือนกับรถไฟชั้นสามทุกประการเลย เพียงแต่ว่ามันติดแอร์เนาะ แต่ก็จะเป็นชักโครกหรือส้วมที่แบบเป็นส้วมเหล็ก ในสไตล์รถไฟชั้นสามรุ่นเก่า ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนอีกห้องหนึ่งก็เหมือนกัน ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ จะเป็น ภายในตู้ชั้นสาม ปรับอากาศนะครับ เดี๋ยวเราผลักประตูเข้าไป เข้ามาก็จะคล้ายๆกับตู้รถไฟชั้นสามปกติเลยแหละ ไม่ค่อยวิวิสมาหลาไม่ค่อยมีความแตกต่างอะไร มาก แต่สิ่งที่แตกต่างแน่นอนก็คือ เนี่ยหน้าต่างปิดทึบจะไม่สามารถเปิดได้ แต่ว่า หน้าต่างอันเนี้ยมันไม่ลงล็อกนะครับ เขาก็เอากระดาษมายัด เพื่อให้มันแน่น แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ควันก็ลอยเข้าเข้ามาในห้องโดยสาร โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ภายในรถไฟชั้นสามติดแอร์แล้วนะครับ เราก็เอากระเป๋าของเราเนี่ยแหละวางไว้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปชมส่วนอื่นกันนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นพัดลมใช้ได้อะไรได้ เดี๋ยวเราไปดูท้ายตู้กัน ส่วนแอร์ก็จะราวแอร์ก็จะเป็นลักษณะเป็นสีเทาเป็นเหล็กประมาณนี้ สำหรับท้ายตู้พอดึงประตูออกมาก็ จะเป็นซิงค์ล้างหน้านะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรถไฟชั้นสาม โดยรวมแล้วก็ถือว่าไม่ค่อยแตกต่างจากรถไฟชั้นสามปกติ สักเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ว่า จะมีการติดเครื่องปรับอากาศเพิ่มความสะดวกสบาย และก็ความเย็นให้กับผู้โดยสารมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับรถไฟตู้นี้ก็จะสนนค่าโดยสารอยู่ที่เริ่มต้นนะครับ ยี่สิบ บาท สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบหก บาท นั่นก็คือกรุงเทพปราจีน ตั้งแต่ต้นทางสุดสายยันปลายทางเลยนะครับ สำหรับขบวน สามเจ็ดหนึ่ง ในวันนี้นะครับ หรือในวันที่ Naidok นั่ง นั่นก็คือเราจะได้หัวรถจากอัลสตอมหมายเลข สี่หนึ่งห้าสี่ นะครับ ซึ่งก็ได้ รับการยกเครื่องเป็นเครื่องแคตเตอร์พิลล่าจากอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็จะพาเราเดินทางมุ่งหน้าสู่ปราจีนบุรีและก็แปดริ้วกันต่อไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่ รถไฟขบวน สามเจ็ดหนึ่ง มุ่งหน้าสู่ปราจีนบุรีแล้วนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะครับ เราก็อาจจะได้เห็นผู้โดยสารเต็มตู้แอร์คันนี้ อย่างแน่นอนครับผม อย่างที่บอกครับตู้แอร์แบบนี้จะไม่สามารถ ตีตั๋วยืนได้ เพราะฉะนั้นแล้ว ตั๋วทุกใบตลอด แปดสิบ ที่นั่ง จะมีการจองจะมีการ booking หมดครับ เพราะฉะนั้นใครจะมามั่วไม่ได้นะครับ และตอนนี้ก็ช่วงโพเพแล้วก็คืออีกไม่กี่นาทีไม่สิอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีก็หกโมง ส่วนขบวนข้างๆก็จะเป็นขบวน สามหนึ่งสาม มุ่งหน้าสู่บ้านภาชีอยุธยาครับผม สำหรับบรรยากาศขณะนี้นะครับ เมื่อรถไฟออกจากหัวลำโพงแล้ว ก็จะมีบรรยากาศเท่าที่กะด้วยสายตาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะครับ ก็ถือว่า รถแอร์ช่วงเย็นก็ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับ ยังไม่นับจำพวก ผู้โดยสารที่ขึ้นรายทางอย่างอุรุพงษ์พญาไทมักกะสันคลองตัน หัวหมากอีกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเออเลิกงานพอดี ฝนตั้งเค้าว่าจะถล่มเมืองกรุงอีกแล้วครับท่าน สำหรับบรรยากาศผู้โดยสารภายในรถแอร์ชั้นสามคันนี้นะครับ หลังจากที่ออกคลองตันไปแล้วก็จะมีผู้โดยสาร เกือบเต็มตู้แปดสิบที่นั่งเลยนะครับ และก็ภายนอกเนี่ยก็มีฝนนะ จะเห็นละอองน้ำเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็เลยเพิ่ม ดีกรีความหนาวเพิ่มขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ตอนนี้ก็หนาวอยู่นะ จากเดิมที่รถแอร์เนี่ย ถ้าในวงการจะรถแอร์ชั้นสามเนี่ย ในวงการรถไฟจะเรียกว่าเนี่ย ตู้แช่ปลาเคลื่อนที่เลยล่ะครับ เพราะว่าถ้าช่วงปกติมันหนาวโคตรๆชนิดที่ว่าแบบ ไม่ต้องเร่งแอร์กันเลยทีเดียว แถมฝนตกด้วยเนี่ย หนาวเข้ากระดูกเลย ตอนนี้ก็ได้แต่ว่าทำใจอย่างเดียวครับ อดทนเอา แต่เสียทีว่าบริเวณ บริเวณทาง ฝั่งทางขึ้นลงเนี่ย มัน ไฟมันไม่ติด เบื้องนั้นก็เลยดูมืดไปเลย บางครั้งบางทีรถ รถชั้นสามธรรมดาที่ ว่าปรับปรุงเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วเนี่ยยังดูสว่างไสวกว่า รถชั้นสามคันนี้เลยครับ ส่วนรถไฟคันนี้ ส่วนขบวนข้างๆก็เป็นขบวน สองเจ็ดหก นะครับ มาจากอรัญ เข้ากรุงเทพเป็นเที่ยวสุดท้ายของวัน ที่จะมุ่งหน้าสู่หัวลำโพงพอดี โอเคครับ เดี๋ยวสถาน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงกันที่สถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งก็เป็นสถานีที่ผมจะลงณที่แห่งนั้นนะครับ ส่วนรถไฟขบวนนี้ก็จะมุ่งหน้าต่อไปยังสถานีปราจีนบุรี ซึ่งเป็นสถานีปลายทางของรถไฟขบวนนี้นะครับ ซึ่งก็จะไปถึงที่นั่นประมาณสองทุ่มครึ่งด้วยกัน ภายใน รถไฟชั้นสามปรับอากาศนะครับ ก็ ก่อนจะถึงฉะเชิงเทราก็มีผู้โดยสาร ครึ่งตู้ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เกลียดบริเวณนี้มากเลยอ่ะมันมืด ไนท์วิวที่โคตร โอเคเดี๋ยวเราจะลงกันที่สถานีฉะเชิงเทรานะครับผม สำหรับรถไฟขบวนนี้ก็ จะมุ่งหน้าต่อไปยังสถานีปราจีนนะครับ ในช่วงดึกๆก็มีผู้โดยสารเอ่อประมาณหนึ่ง ไม่เยอะมากเท่าไหร่ ก็จะประมาณ ตอนนี้เราก็ลงมาจาก
โปรดทราบที่นี่สถานี
รถไฟขบวนด้านหลังแล้วนะครับ
ชุมทางฉะเชิงเทรา
เอาเป็นว่า Naidok ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวรถไฟชั้น สาม ติดแอร์แล้วก็รีวิวเล็กๆน้อยๆระหว่างทางกลับบ้านจากกรุงเทพมาแปดริ้วหรือมาฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปของ Naidok ในคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปของ Naidok ในคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง Naidok ด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปของช่อง Naidok นะครับ และก็อย่าลืมติดตาม Naidok ผ่านช่องทางต่างๆที่เห็นอยู่ด้านล่างนี้นะครับหากใครมีข้อติชมหรือข้อสงสัยหรืออยากจะ ทิ้งคำถามอะไรก็อย่าลืมทิ้งคำถามไว้ ทิ้งคำถามและก็ข้อติชมไว้ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้และก็คลิปต่างๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านแล้วก็กลับมาตอบให้เท่าที่ตอบได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ Naidok ก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ ไปละ